แบบฝึกอ่าน 16 อ่านเรื่องราวเด็กน้อยกับหมาป่า เด็กน้อยคนหนึ่งหลงเข้าไปในป่า พบหมาป่าตัวหนึ่ง หมาป่าเข้ามาจะกินเด็กน้อยเป็นอาหาร เด็กน้อยไม่มีทางสู้ ร้องขอหมาป่าว่าให้ร้องเพลงให้ตนเต้นรำก่อนจะตายหมาป่าทำตามขอร้องเพลงเสียงดัง สุนัขล่าเนื้อฝูงหนึ่งได้ยินเสียงหมาป่า จึงกรูเข้ามา หมาป่ากลัวจึงหนีไป เด็กน้อยจึงรอดตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญญาประดุจดั่งอาวุธสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ